หลังจากที่เจ๊พอเริ่มมีอายุมากขึ้นนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้ความขาวของผิวอะเจ๊ไม่ต้องการแล้วแต่สิ่งสำคัญที่อยากจะต้องการก็คือความชุ่มชื้นของผิว ชั้นใต้ผิว เพราะว่าอะไร สวัสดีค่ะทุกคนพบกับต้อยวาไรตี้40 up อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาพูดถึงเรื่องอายุกันก่อนเนาะเจ๊เนี่ยก็จะ 41 แล้วนะในปีหน้าจะ 41 แล้ว คือคำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บฉะนั้นเรื่องอายุเราก็จะไม่พูดกันเยอะนะจ๊ะทุกคน
พูดเบาๆก็เจ็บ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะเจ๊พอเริ่มมีอายุมากขึ้นนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้ความขาวของผิวอะเจ๊ไม่ต้องการแล้วแต่สิ่งสำคัญที่อยากจะต้องการก็คือความชุ่มชื้นของผิว ชั้นใต้ผิว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราผิวแห้ง ผิวขาดน้ำมันจะมีริ้วรอยซึ่งมันค่อนข้างที่จะรักษาให้หายได้ยากมาก วันนี้นะคะ เจ๊ก็มีสูตรสูตรหนึ่งนะคะ ที่จะนำมาบอกให้กับทุกๆคนว่า ซึ่งสูตรนี้นะคะ หาง่ายมากๆเลยสำหรับวัตถุดิบนะคะ มีแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือโยเกิร์ต ไข่แดง แล้วก็วาสลีนด้วยจ้า ซึ่งสูตรนี้เขาจะทำยังไง มีวิธีการทำยังไง ไปชมกันได้เลยจ้า
สำหรับส่วนผสมวันนี้นะคะ ก็มีไข่แดง1ฟองจ้า มีโยเกิร์ตค่ะรสธรรมชาตินะคะ วาสลีนนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยจ้า ไข่แดงมาเลยจ้า เราก็ตักวาสลีนนะคะ ตักวาสลีนมาสักประมาณ ครึ่งช้อนนิดๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาไฟลนค่ะ ให้มันละลายนะคะ เราจะได้ผสมกันง่ายๆ ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็ผสมกันก่อนค่ะ นะคะ เราก็ใส่โยเกิร์ตสัก1ช้อนชานะคะ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปพอกหน้ากันได้เลยจ้า
มาถึงวิธีการพอกสูตรนี้กันเลยนะจ๊ะ ก็
ทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าของเราได้เลยนะจ๊ะ สูตรนี้นะคะเขาเป็นสูตรพอกหน้าที่ช่วยในเรื่องของปัญหาผิวแห้งให้กลับมาเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้นมากขึ้น ต้านความแก่ริ้วรอยนะคะ ไข่แดงเขามีวิตามินหลายชนิดที่ดีต่อผิว เช่น วิตามิน A D B1 B2 และสารอาหารต่างๆอีกมากมายหลายชนิดเลยละจ้า ซึ่งมีคุณสมบัติในการเข้าไปบำรุงให้ผิวเนียนนุ่มช่วยกำจัดปัญหาสภาพผิวหน้าที่แห้งหยาบกร้านผิวของทุกคนนะคะ ก็จะค่อยๆสดใสอิ่มเอิบมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนตัววัสลีนนะคะ มีคุณสมบัติให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และสามารถฟื้นฟูผิวไหม้แดดในระดับที่ไม่รุนแรงได้นะคะ แล้วก็โยเกิร์ตเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ผิวหน้าสดชื่น นุ่มนวลอ่อนเยาว์หน้าใสและดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ อันนี้ก็มาร์คให้ทั่วบริเวณใบหน้าเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้มือนวดนวดคลึงๆนะคะให้ทั่วเพื่อที่ว่าเราจะได้ผลัก ครีมผลักส่วนผสมที่เราทำเนี่ยนะคะ ให้เข้าสู่ใบหน้าได้อย่างเจ้มจนมากเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะ ก็ มาร์กเอาไว้ 20-30 นาที แล้วก็ค่อยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างออกกันต่อเลยจ้า ส่วนวิธีการล้างออกนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะพิเศษนิดนึง เพราะว่าเขามีวัสลีน ซึ่งวัสลีนโดยปกติแล้วอะค่ะ เวลาเราล้างเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะล้างลำบาก ฉะนั้นวิธีการล้างง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนก็เอาน้ำอุ่นมาหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาสำลีนะคะ ชุบลงไปในน้ำอุ่น แล้วก็เช็ดให้ทั่วหน้านะคะ เท่านี้นะคะ ตัววัสลีนที่เกาะอยู่ที่ผิวหน้าเรานะคะ มันก็สามารถที่จะออกได้อย่างง่ายดายเลย นี่นะคะ ก็ค่อยๆเช็ด ค่อยๆเช็ด ให้ทั่วนะคะ หลังจากที่เราเช็ดออกนะคะ เราก็จะสัมผัสได้เลยนะคะ ว่าผิวเราค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ มีความกระจ่างใสด้วยแหละนะ ก็คือนี่คือผลพลอยได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือความชุ่มชื้นมันสำคัญมากๆนะคะ ก็แนะนำเลยสำหรับสูตรนี้ที่ใครนะคะ อยากมีผิวที่อ่อนเยาว์ไม่แก่ง่ายนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้เลยจ้า
เป็นยังไงกันบ้างจ้าทุกคนบอกได้เลยนะคะว่าสูตรนี้ต้องไปทำตามเลยห้ามพลาดเลยสำหรับคนที่ไม่อยากหน้าเหี่ยวหน้าแก่หน้าเหี่ยวย่นอะไรเงี้ยค่ะ สามารถที่จะไปทำตามได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ เพื่อที่จะไปดูแลผิวพรรณกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้และทีม Variety40up ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจ้และทีม Variety40up ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย